ที่ผมอยากถาม เยอะจริงๆอ่ะ ขอผมขอถามก่อนแล้วกันนะ เอ่อสรุปแล้วเนี่ยนะฮะ อ่านไม่ออกจดไปเยอะเกิน <laughs> สรุปแล้วไอ้นี่ถามถามแฟนคลับนี่ก่อน โกรธไหมฮะที่กาน้ำมันเดือด แต่ผมบอกเลยว่าเดือดกว่ากาน้ำก็เขาทั้งคู่นี่แหละ เดือดมาก
บ้าคู่ผมไม่ใช่เดือดคู่เดียวนะครับ
อ่า
คู่อื่นด้วยครับ
<laughs>
ใช่ทุกคู่เลยวันนี้
เออ
คู่ผมยังเด็กอยู่ครับ แต่คู่คุณน่ารักมากนะ เป็นการมองจอคอมพิวเตอร์ที่น่ารักมากแบบ
เป็นการมองที่
ไหนบอกว่า
คุณมองอ่านออกไหมเอาจริงมอง
ไหนบอกว่าเรียบร้อยไง
เออเรียบร้อยครับแต่ อี พี อื่นนี่คือโอเคครับอ่ะฝั่งนู้นบ้างนั่งไกลเหลือเกิน
ครับผม
ตกใจอันนี้อันนี้เป็นซีนที่ผมตกใจมากเหมือนกันสำหรับผมนะ เกิดอะไรขึ้นฮะคู่คุณนี่เกิดอะไรขึ้น
อืมคนเดียวจะตอบกันไหม
ใครตอบก่อนเอา
เป็นผู้ใหญ่ก็ตอบสิครับให้เด็กตอบได้ไง
ผมว่าไม่น่าใช่เด็กแล้วบ้างน่าจะโตแล้วแหละ โตแล้วพร้อมหรือยังครับ มีคนเขินครับ
เจอเด็กสอนเชิงด้วยนะฮะ เจอเด็กสอนเชิง
อะไรครับ
เห็นบอกว่า
อ่าคำถามอะไรนะขออีกทีหนึ่ง
คำถามถามว่าคือคู่คุณเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุณตกใจไหมตอนที่อ่ะ ตอนตอนจุ๊บอย่างอ่ะนะ
อ่ะอ่ะ
แล้วมือมือมือน้องเนี่ยตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง
ครับ อ่าผมรู้สึกว่ามันตัดตรงนั้นเร็วไปหน่อย
โอ้ย
ฮะไม่เอออยาก คือผมอ่ะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันกำลังจะมีฉากนี้อยากถามทุกคนว่ารู้สึกยังไงมากกว่าครับ รู้สึกห่วงน้องนัทไหม อ้าวแล้วงี้แม็กได้ไหม สรุปยังไงนะครับ ห่วงแต่ได้ แล้วหนูล่ะ
ก็เป็นอย่างที่เห็นในซีนนี่แหละครับ
มีคนเขินครับ ครับผม
ถือว่าเป็น moment ถือเป็น moment ที่แบบว่าพอคุณตื่นจากการสั่งเมา
พูดไม่ถูกเลย
มีน้ำมารอเลย
ครับ
ให้หายคอแห้งดื่มปุ๊บจูบปั๊บเลยอย่างนี้เลย
ไม่ไม่อาบน้ำอาบน้ำให้หอมๆก่อนไง
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าได้กลิ่นละมุดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่มันมี moment หนึ่งที่บอกว่า คนเดียวมักจะพูดคนเดียว
ครับ
แล้วก็บอกว่ายังไงนะอันนี้เป็น moment ยังไงนะฮะ
เรือเยลลี่ส่วนใหญ่จะคุยคนเดียวครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเกื้อก็พูดคนเดียวครับผมคนเดียวก็เลยพูดคนเดียวบ้างครับ
ผมชอบอันนี้มากน่ารักอ่ะมีการแซวด้วย
แล้ว ใช่
แล้วหนูเกื้อล่ะครับ ชอบกินไข่เค็มหรือไวน์มากกว่ากัน
เอาละ เอาละ โอ้ยหนูชอบกินไอติมเอออ่ะชอบอ่ะงั้นหนูเกื้อตอบเราหน่อยชอบอะไรที่สุดครับไข่เค็มเอ่ยไวน์เอ่ยไอติมเอ่ย
ชอบกิน ชอบกินไวน์ไอติมรสไข่เค็มครับ กินทุกอย่างเลย
นี่นี่เอาไม่เย็นเฮ้ยผมถามนิดนึงได้ป่ะอันนี้ผมถามจริงนะผมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมตอนที่ดูตอนที่คุณเหรียญเต้นอ่ะคุณคุณรู้ไหมคุณรู้ไหมอ่ะถ้าคนรู้นะตะโกนออกมานะคุณรู้ไหมว่าล็อกเกอร์หมายเลขอะไรโอ้ยแสดงว่าดูชัวร์นึกว่าผมจะดูคนเดียวทุกคนนึกว่าทุกคนดูเต้นหมดแล้วไงนึกว่าไม่มีใครดูหมายเลขล็อกเกอร์แล้ว
นี่รู้ป่ะสามสิบเจ็ดรหัสรหัสนักศึกษาผมเลยนะ
ไปซื้อหวยฮะ
อ้าวเอาแล้วไม่อันนี้คุณอวดทำไมก่อนนี่คุณอวดทำไม
ไม่รู้บอกเฉยๆคือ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 ตอนนั่งดูอ่ะเฮ้ยรหัสนักศึกษาผมแค่นั้น
อ๋อ เออแค่นี้
รู้ด้วยหมดเลย
ตอนเต้นผมผมคุณเชื่อไหมจังหวะหนึ่งที่ผมเห็นคุณเต้นคุณเหมือนตอนนั้นคุณคุณคือซีดูมันดีมากเลยนะพูดจริงตอนคุณเต้นคุณใช่เลยแล้วก็ที่ติดใจที่สุดเลยใช่ถูกไหมแต่ที่ประเด็นสำคัญเลยทำไมคุณใส่สีนั้นนะครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
ในเรื่องใช่ไหมฮะก็จริงๆแล้วที่ใส่สีจริงๆเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นเรื่อยเลยแบบโลกเลยเป็นสีชมพูยันแบบบ็อกเซอร์เลยครับแล้วหนูเกื้อชอบไหมเห็นใส่บ็อกเซอร์สีชมพู
สีอะไรก็ชอบครับ
สีบ็อกเซอร์ใช่ไหม
หรือว่าหรือว่าเฮียรู้ว่านุนิวชอบสีชมพูก็เลยใส่
สี แต่ไม่เกี่ยวนะนุนิวอันนี้เฮียเหรียญ
ผมเขินมากในซีนนั้นแบบว่าเกรงมากกว่าจะเล่นแบบ
เฮ้ย
เล่นกับเกรงมาก
ดูไม่ออกใช่ไหมครับว่าแสดง
มันเหมือนเรื่องจริง เขินมากเป็นซีนที่เขินมากๆที่บอกไปแต่แรกแบบว่าเป็นซีนที่แบบเขินอะแบบอะมันมีความอายแบบไม่เคยแบบแสดงอย่างนี้มาก่อนแต่ก็พี่ออฟก็ train มาดีครับผมนี่ทุกคนอยากเห็นพี่ออฟเต้นไหมพี่ออฟเป็น reference การเต้นผมแล้วพี่ออฟผมต้องเต้นยังไงพี่มุมไหนท่าไหน
เอาแล้ว สักหน่อยหนึ่งไหมพี่ออฟสักหน่อยหนึ่งไหมไหนไหนไหนเต้นเต้นฉลองหน่อยวันนี้เร็วติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแล้วเร็วเต้นเต้นฉลองหน่อยเร็วอยู่ไหมอยู่ไหมโหหมอบจะถึงพื้นอยู่แล้ว
พี่ออฟอยู่ไหนอะ ไม่เดี๋ยวชวน ชวนพี่ออฟมานั่งคุยกันด้วย
อ่ามาพี่ออฟมาขออนุญาตเชิญพี่ออฟด้วยครับมาเลย
ใช่ผู้กำกับคามดาว
แหมเอ้ยแต่อีกอีกหนึ่ง moment ที่ผมอยากจะพูดถึงนะ คุณทำยังไงกันครับนะคุณคุณเหรียญกับคุณหนูเกื้อ คุณเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตแค่สองคนเหรอครับ คุณไปลองนับคนในนั้นดูได้เลยนะแทบไม่มีคนเลยเขาเดินอยู่สองคน เออ ตอนถ่ายจริงมีคนไหมตอนนั้น
มีมี
มีครับ
มีครับผม
ก็มีคนเดินอยู่ปกติ
มีครับแต่กั้นไว้
อ๋อแต่กันไว้
แต่กั้นไว้
สงสัยสงสัยอะไรแปลกๆฮะคุณป๊อปปี้
อ้าวผมผมกำลังเก็บ moment ไงผมกำลังนั่งดูว่าเฮ้ยทำไมแบบการถ่ายทำเอ่ยช่วงเวลาของเขาเอ่ยมันทำให้วันเนี้ยผมรู้สึกว่าแต่ละคู่อ่ะเขามีช่วงเวลาที่เขาอยู่กันสองต่อสองจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาจะแบบเป็นช่วงเวลาที่อ่าอยู่กันหลายคนบ้างเป็นช่วงจังหวะแบบนิดนึงบ้างได้เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยเป็นจังหวะที่ผมอยากจะถามคุณเหรียญแป๊บหนึ่งนะฮะไล่เฟยออกไปแล้วใช่ไหมฮะ
ยัง
ไล่เฟยออกไปแล้วหลังจาก อี พี นี้ก็ไม่มีเฟยเลย
เฮ้ย
ใช่
ผมจ้างเขากลับมาเหอะ <laughs> จ้างเขากลับมาหลังๆเขาอาจจะรับงานพิธีกรเยอะแต่จ้างเขากลับหน่อย
ไม่ไล่ไม่ไล่ออกไม่ไล่ออกหรอกจ้างได้ครับพิธีกร
เออ ขอบคุณครับ
จ้างได้
จ้างได้นะครับ
มีคน มีคนขับรถให้แล้วนี่
ใครอ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อเออใช่เอาคุณหนูเกื้อมาทำผมตกงานเหรอครับ
ขับรถซิ่งมากนะฮะหนูเกีย
ผมชอบซีนนั้นมากสนุก
ใช่จริงๆแบบ อี พี นี้แบบชอบหลายซีนมากๆแต่ละซีนแบบรู้สึกมันคลุกเคล้ากลมกล่อมมากฮะ
อืมแล้วแบบมีมี <laughs> มีทุกคู่เลย
ใช่น่ารัก
<laughs> น่า
ตอน
น่ารัก
รักมาก
ตอนนี้
น่ารัก
เลยอ่ะชอบ
กลมกล่อมครับผม
หนูเกื้อขับรถเองไหมฮะวันนั้นอะ
มาก ขับมีขับเองครับแล้วแบบโอ้ยขับสนุกมากผมชอบมากอยากขับอีกเฮียซื้อรถให้หน่อย
เฮียซื้อรถให้หน่อย
ซื้อรถให้หน่อย
อะไรนะฮะนั่นเฮียเป็นด้วยปอเป้ยเฮียเป็นด้วย
ให้เป็นครับปาเป้ยอ๋อให้ทุกคนด้วยครับ
เออน่ารัก
มาทั้งสองท่านนะข้างผมนี่ผมต้องถามเพิ่มเติมแล้วล่ะ
หึ
คุณเชื่อไหมผมจดมาเนี่ยผมอ่านไม่ออกที่ผมนั่งงงกันเนี่ยผมอ่านไม่ออกอ่ะวันนี้ครับผมถามเลยแล้วกันอยากรู้วันนี้นะฮะมีแฟนคลับของกลุ่มไหนนะฮะมาบ้างนะครับขอเสียงนะฮะสำหรับกลุ่มนะฮะเฉพาะกลุ่มนะฮะของคุณซีกับน้องนุ่นนิวนะครับจะเป็นไหนฮะซนขอเสียงซนหน่อยฮะ
ขอเสียงโซนหน่อยฮะ
เสียงซนหน่อยฮะหรือจะเป็นหม่ามีหม่าม้าอาเจกอาอึ้มอาซอไหนฮะกลุ่มเดียวกันใช่ไหมฮะอันนี้ถัดมานะครับถัดมาหม่ำหมีกับหม่ำหมาไหนฮะ โอ้ไม่ธรรมดา
ทำไมแต่หมาหมาน่ารักเนาะเออหมาหมา
น่ารัก มัมหมีกับมัมหมา
หมาหมา
ต้องเน้นด้วยนะว่าหมาด้วยนะเพราะว่าน้องนัทบอกว่าพี่พี่อย่าเรียกผิดนะ นะมัมหมานะโอเค
ใช่ครับ
คู่ต่อมาฮะ เขยมนุษย์ต่างดาว โอ้โห และอันนี้อันนี้อีกหนึ่งคู่อันนี้อีกหนึ่งคู่ คู่หูเยลลี่
เคยมีคู่หู มีคู่หูเยลลี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
มีคู่หูแบบเหรียญเหรียญอี้ไหม
อ้าว จะมีไหมครับ
ถ้าเหรียญอี้ต้องต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ออฟตั้งให้แล้วชื่อเสือสิงห์
แต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วคืออี้เหรียญนะครับ
สลับวันกันแล้วกันเหรียญอี้อี้เหรียญเหรียญอี้อี้เหรียญ
อันไหนก็ได้ฮะ
ไม่ติด
ไม่ติด
ยอมยอมไหมเพื่อน เรียนที่เรียน
แล้วก็
ถ้าถ้าเขาเหรียญอี้อี้เหรียญนี่แล้วเราเกื้อเดียวเดียวเดียวเกื้อเลยครับ
ติดไหม
สลับกันก็ได้
สลับกัน
สลับกันเหมือนกัน
ผมว่ากลับมาเหมือนเดิมดีแล้วฮะ กลับมาเหมือนเดิมดีกว่าฮะใช่ไหม